อริยสัจจากพระโอษฐ์ ภาคนำเรื่องควรทราบก่อนเกี่ยวกับจตุราริยสัจ เรื่อง ข้อที่สี่นะทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจ ภิกษุทั้งหลาย ก็อริยสัจคือหนทางเป็นเครื่องให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เป็นอย่างไรเล่า คือหนทางอันประกอบด้วยองค์แปดอันประเสริฐนี้เอง องค์แปดคือ ความเห็นชอบ ความดำริชอบ วาจาชอบ การงานชอบ อาชีวะชอบ ความเพียรชอบ ความระลึกชอบ ความตั้งใจมั่นชอบ ภิกษุทั้งหลาย ความเห็นชอบเป็นอย่างไร ภิกษุทั้งหลาย ความรู้ในทุกข์ ความรู้ในเหตุให้เกิดทุกข์ ความรู้ในความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ ความรู้ในหนทางเป็นเครื่องให้ถึง ความดับไม่เหลือแห่งทุกข์อันใด นี้เราเรียกว่าความเห็นชอบ ภิกษุทั้งหลาย ความดำริชอบเป็นอย่างไร ภิกษุทั้งหลาย ความดำริในการออกจากกาม ความดำริในการไม่พยาบาท ความดำริ ในการไม่เบียดเบียน นี้เราเรียกว่าความดำริชอบ ภิกษุทั้งหลาย วาจาชอบเป็นอย่างไร ภิกษุทั้งหลาย การเว้นจากการพูดเท็จ การเว้นจากการพูดยุให้แตกกัน การเว้นจากการพูดหยาบ การเว้นจากการพูดเพ้อเจ้อ นี้เราเรียกว่าวาจาชอบ ภิกษุทั้งหลาย การงานชอบเป็นอย่างไร ภิกษุทั้งหลาย การเว้นจากการฆ่าสัตว์ การเว้นจากการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้ การเว้นจากการประพฤติผิดในกามทั้งหลาย นี้เราเรียกว่าการงานชอบ ภิกษุทั้งหลาย อาชีวะชอบเป็นอย่างไร ภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกในกรณีนี้ ละการหาเลี้ยงชีพที่ผิดเสีย สำเร็จความเป็นอยู่ด้วยการหาเลี้ยงชีพที่ชอบ นี้เราเรียกว่า อาชีวะชอบ ภิกษุทั้งหลาย ความเพียรชอบเป็นอย่างไร ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในกรณีนี้ ย่อมปลูกความพอใจ ย่อมพยายาม ย่อมปรารภความเพียร ย่อมประคองจิต ย่อมตั้งจิตไว้ เพื่อความไม่บังเกิดขึ้น แห่งอกุศลธรรมทั้งหลาย อันลามก ที่ยังไม่ได้บังเกิด ย่อมปลูกความพอใจ ย่อมพยายาม ย่อมปรารภความเพียร ย่อมประคองจิต ย่อมตั้งจิตไว้ เพื่อการละเสีย ซึ่งอกุศลธรรมทั้งหลาย อันลามกที่บังเกิดขึ้นแล้ว ย่อมปลูกความพอใจ ย่อมพยายาม ย่อมปรารภความเพียร ย่อมประคองจิต ย่อมตั้งจิตไว้ เพื่อการบังเกิดขึ้น แห่งกุศลธรรมทั้งหลาย ที่ยังไม่ได้บังเกิด ย่อมปลูกความพอใจ ย่อมพยายาม ย่อมปรารภความเพียร ย่อมประคองจิต ย่อมตั้งจิตไว้ เพื่อความยั่งยืน ความไม่เลอะเลือน ความงอกงามยิ่งขึ้น ความไพบูลย์ ความเจริญ ความเต็มรอบ แห่งกุศลธรรมทั้งหลายที่บังเกิดขึ้นแล้ว ภิกษุทั้งหลาย นี้เราเรียกว่าความเพียรชอบ ภิกษุทั้งหลาย ความระลึกชอบเป็นอย่างไร ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในกรณีนี้เป็นผู้มีปกติพิจารณาเห็นกายในกายอยู่ มีความเพียรเครื่องเผาบาป มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อม มีสติ นำความพอใจและความไม่พอใจในโลกออกเสียได้ เป็นผู้มีปกติพิจารณาเห็นเวทนา ในเวทนาทั้งหลายอยู่ มีความเพียรเครื่องเผาบาป มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อม มีสตินำความพอใจและความไม่พอใจในโลกออกเสียได้ เป็นผู้มีปกติพิจารณาเห็นจิตในจิตอยู่ มีความเพียรเครื่องเผาบาป มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อม มีสติ นำความพอใจและความไม่พอใจ ในโลกออกเสียได้ เป็นผู้มีปกติพิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลายอยู่ มีความเพียรเครื่องเผาบาป มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อม มีสติ นำความพอใจและความไม่พอใจในโลกออกเสียได้ ภิกษุทั้งหลาย นี้เราเรียกว่าความระลึกชอบ ภิกษุทั้งหลาย ความตั้งใจมั่นชอบเป็นอย่างไร ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในกรณีนี้ สงัดแล้วจากกามทั้งหลาย สงัดแล้วจากอกุศลธรรมทั้งหลาย เข้าถึงฌานที่หนึ่ง อันมีวิตกวิจาร มีปีติและสุข อันเกิดแต่วิเวกแล้วแลอยู่ เพราะวิตกวิจารรำงับลง เธอเข้าถึงฌานที่สอง อันเป็นเครื่องผ่องใสแห่งใจในภายใน ให้สมาธิเป็นธรรมอันเอกผุดขึ้น ไม่มีวิตก ไม่มีวิจาร มีแต่ปีติและสุข อันเกิดแต่สมาธิ แล้วแลอยู่ เพราะปีติจางหายไป เธอเป็นผู้เพ่งเฉยอยู่ได้ มีสติ มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อม และได้เสวยสุขด้วยนามกาย ย่อมเข้าถึงฌานที่สาม อันเป็นฌานที่พระอริยเจ้าทั้งหลาย กล่าวสรรเสริญผู้ได้บรรลุว่า เป็นผู้เฉยอยู่ได้ มีสติ มีความอยู่เป็นปกติสุข แล้วแลอยู่ เพราะละสุขและทุกข์เสียได้ และเพราะความดับหายแห่งโสมนัสและโทมนัสในกาลก่อน เธอย่อมเข้าถึงฌานที่สี่ อันไม่ทุกข์และไม่สุข มีแต่สติอันบริสุทธิ์เพราะอุเบกขาแล้วแลอยู่ ภิกษุทั้งหลาย นี้เราเรียกว่าสัมมาสมาธิ ภิกษุทั้งหลาย นี้เราเรียกว่า อริยสัจคือหนทางเป็นเครื่องให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ นี่คือ ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจนะ ก็คืออริยมรรคมีองค์แปดนั่นเอง นะ ทางข้อปฏิบัติให้ถึงซึ่งความดับทุกข์ นะทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคโดยพิสดารนัยยะที่หนึ่งนะ ได้ผ่านไปแล้ว เออ ต่อไปก็เป็น อริยสัจสี่โดยที่ทรงแสดงโดยพิสดารนัยยะที่สองมีสองนัยยะ นัยยะก็คือความหมายนะ อริยสัจสี่ที่ทรงแสดงโดยพิสดารนัยยะที่สอง ภิกษุทั้งหลายธรรมอันเราแสดงแล้วว่า เหล่านี้คืออริยสัจทั้งหลายสี่ประการดังนี้ เป็นธรรมอันสมณพราหมณ์ผู้รู้ทั้งหลายข่มขี่ไม่ได้ ทำให้เศร้าหมองไม่ได้ ติเตียนไม่ได้ คัดง้างไม่ได้ ข้อนี้เป็นธรรมที่เรากล่าวแล้วอย่างนี้ เราอาศัยซึ่งอะไรเล่าจึงกล่าวแล้วอย่างนี้ ภิกษุทั้งหลาย เพราะอาศัยซึ่งธาตุทั้งหลายหกประการ การก้าวลงสู่ครรภ์ย่อมมี เมื่อการก้าวลงสู่ครรภ์มีอยู่ นามรูปย่อมมี เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะ เพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา ภิกษุทั้งหลาย เราย่อมบัญญัติว่านี้เป็นความทุกข์ดังนี้ ว่านี้เป็นทุกขสมุทัย ดังนี้ ว่านี้เป็นทุกขนิโรธดังนี้ ว่านี้เป็นทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาดังนี้แก่สัตว์ผู้สามารถเสวยเวทนา ภิกษุทั้งหลายทุกขอริยสัจเป็นอย่างไรเล่า แม้ความเกิดก็เป็นทุกข์ แม้ความแก่ก็เป็นทุกข์แม้ความตายก็เป็นทุกข์ แม้โสกะปริเทวะทุกขะโทมนัสอุปายาสทั้งหลายก็เป็นทุกข์ การประสบกับสิ่ง ไม่เป็นที่รักเป็นทุกข์ ความพลัดพรากจากสิ่งที่เป็นที่รัก เป็นทุกข์ ปรารถนาสิ่งใดแล้วไม่ได้สิ่งนั้นนั่นก็เป็นทุกข์ กล่าวโดยย่อ ปัญจุปาทานขันธ์ทั้งหลายเป็นทุกข์ ภิกษุทั้งหลายนี้เรากล่าวว่าทุกขอริยสัจ ภิกษุทั้งหลายทุกขสมุทัยอริยสัจเป็นอย่างไรเล่า เพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลายเพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณเพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูป เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะเพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทาน เพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพเพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ เพราะมีชาติเป็นปัจจัย ชรามรณะโสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัสอุปายาสทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วน ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ภิกษุทั้งหลายนี้เรากล่าวว่าทุกขสมุทัยอริยสัจ ภิกษุทั้งหลายทุกขนิโรธอริยสัจเป็นอย่างไรเล่า เพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชชานั้นนั่นเทียว จึงมีความดับแห่งสังขารเพราะมีความดับแห่งสังขารจึงมีความดับแห่งวิญญาณ เพราะมีความดับแห่งวิญญาณจึงมีความดับแห่งนามรูป เพราะมีความดับแห่งนามรูปจึงมีความดับแห่งสลายตนะ เพราะมีความดับแห่งสลายตนะจึงมีความดับแห่งผัสสะ เพราะมีความดับแห่งผัสสะจึงมีความดับแห่งเวทนา เพราะมีความดับแห่งเวทนาจึงมีความดับแห่งตัณหา เพราะมีความดับแห่งตัณหาจึงมีความดับแห่งอุปาทาน เพราะมีความดับแห่งอุปาทานจึงมีความดับแห่งภพ เพราะมีความดับแห่งภพจึงมีความดับแห่งชาติ เพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแลชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสทั้งหลายจึงดับสิ้น ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ภิกษุทั้งหลายนี้เรากล่าวว่าทุกขนิโรธอริยสัจ ภิกษุทั้งหลายทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจเป็นอย่างไรเล่า มรรคอันประเสริฐประกอบด้วยองค์แปดประการนี้นั่นเองกล่าวคือ สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติ สัมมาสมาธิ ภิกษุทั้งหลายนี้เรากล่าวว่าทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจ ภิกษุทั้งหลายธรรมอันเราแสดงแล้วว่า เหล่านี้คืออริยสัจทั้งหลายสี่ประการดังนี้ เป็นธรรมอันสมณพราหมณ์ผู้รู้ทั้งหลายข่มขี่ไม่ได้ ทำให้เศร้าหมองไม่ได้ ติเตียนไม่ได้ คัดง้างไม่ได้ ดังนี้อันใด อันเรากล่าวแล้ว ข้อนั้นเรากล่าวหมายถึงข้อความดังกล่าวมานี้ดังนี้แล ภาคนำ ว่าด้วยข้อความที่ควรทราบก่อน เกี่ยวกับจตุราริยสัจจบนะ นี่ ก็ภาคนำอริยสัจสี่จบนะ ต่อต่อไปก็จะเป็นเรื่องรายละเอียดของการนะ อริยสัจสี่นะ ละเอียดมากเลยนะ นี่แหละที่เรียกว่าพุทธวจนะคำพระพุทธเจ้า เมื่อกี้ก็เป็นอริยสัจสี่ที่ทรงแสดงโดย พิสดารนัยยะที่สองนัยยะที่สองเนี่ย ง่ายถ้าเรา นะฟังปฏิจจสมุปบาททุกวันนะ ก็คือในปฏิจจสมุปบาทเนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่เรียกว่า อริยสัจสี่อยู่ในนั้นนะครบ ทุกสมุทัยนิโรธมรรค ส่วนไหนเป็นทุกข์นะ ก็คือ ในเรื่องของทุกข์พระเจ้าก็แสดงเกี่ยวกับ นะว่าเริ่มจากว่า เพราะอาศัยซึ่งธาตุทั้งหลายหกประการก้าวการก้าวลงสู่ครรภ์ย่อมมีนะคือมาตัดตอนตรงที่นะ ธาตุหกประการ แล้วก็ พระเจ้าไม่ได้บอกบอกว่าวิญญาณนะ ถ้าคนเราก็บอกว่าวิญญาณมามาสิงสู่วิญญาณมาลงสู่ครรภ์อย่างนี้นะพระเจ้าบอกว่า ธาตุหกประการก้าวลงสู่ครรภ์ย่อมมีนะ พอธาตุก้าวลงสู่ครรภ์ ก่อนนั้นก็จะมีปรากฏก็คือว่ามารดาบิดาร่วมกันมารดามีฤดูอย่างเงี้ย นะมี ธาตุหกประการมีสิ่งหรือสัตว์หรือสิ่งสิ่ง บางสิ่งบางอย่างนะสิ่งสิ่งหนึ่ง มาสู่ครรภ์ของมารดา เมื่อสิ่งนี้มีขึ้น เมื่อการก้าวลงสู่ครรภ์มีอยู่นามรูปย่อมมีนะ เมื่อลงสู่ครรภ์แล้วก็เกิดนามเกิดรูปนะเกิดรูปก็คือว่าเราเป็นก้อนขึ้นมาเป็นกะละละแล้วก็เป็นก้อนมีปัญจสาขา นะก็คือว่า ปัญจห้าสาขาก็คือมีปุ่มขึ้นห้าห้าอย่างนะก่อนที่เราจะเป็นโตขึ้นมาเนี่ยในท้องนะ มีปุ่มห้าปุ่มเนี่ยมีหัว หนึ่งมีแขนมีขาแล้วนะ เรียกว่าปัญจสาขา แล้วก็ มีมีรูปมีนามนะมีนามรูปเนี่ยนะส่วนที่เป็นนามก็คือว่าในขณะนั้นนะสัตว์เนี่ยนะจะมีความรู้สึกแล้วล่ะนะ มีเวทนาสัญญา มีสังขารวิญญาณนะมีพร้อมนะ นามรูปมีเพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะพอคลอดออกมานะเราก็มีอายตนะหกตาหูจมูกลิ้นกายใจ เพราะมีสลายตนะปัจจัยจึงมีผัสสะก็มีผัสสะนะตาเห็นรูปหูฟังเสียงจมูกดมกลิ่นลิ้นลิ้มรสกายถูกต้องโผฏฐัพพะใจรับรู้ธรรมารมณ์นี่เกิดผัสสะ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนาพอ ผัสสะสิ่งใดแล้วก็จะเกิดเวทนานะ ผัสสะสิ่งที่สวยงามนะสิ่งที่น่าปรารถนารักใคร่พอใจก็เกิด สุขเวทนาเกิดความชอบนะชอบขึ้นมา อืมนี่ พระเจ้าบอกว่าภิกษุทั้งหลายเราย่อมบัญญัติว่าเราย่อมบัญญัติบัญญัติว่า นี้เป็นความทุกข์ดังนี้นี้เป็นทุกขสมุทัยนี้เป็นทุกขนิโรธนี้เป็นทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา แก่สัตว์ผู้สามารถเสวยเวทนา พระเจ้าว่าการบัญญัติอริยสัจสี่บัญญัติแก่ผู้สัตว์ผู้เสวยเวทนาสามารถเสวยเวทนา และก้าวลงสู่ครรภ์ขึ้นมา เกิดนามรูปเกิดสลายตนะเกิดผัสสะเกิดเวทนาได้เนี่ย แล้วพระเจ้าอธิบายว่าทุกขอริยสัจเป็นอย่างไรทุกข์คืออะไร ความเกิดความแก่ความ ตายโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสเนี่ยเป็นทุกข์ ประสบสิ่งไม่เป็นที่รักเป็นทุกข์พลัดพรากจากสิ่งเป็นที่รักเป็นทุกข์ ปรารถนาสิ่งใดแล้วไม่ได้สิ่งนั้นนั่นก็เป็นทุกข์ กล่าวโดยย่อปัจจุปาทานขันธ์ทั้งหลายเป็นทุกข์การยึดมั่นในขันธ์ห้าเป็นทุกข์นะโดยย่อแล้ว สรุปแล้วนะ นี่คือความทุกข์ เหตุเกิดทุกข์อ่า มาดูสมุทัยในณที่สองนี้พระเจ้าอธิบายโดยปฏิจจสมุปบาทสายเกิด พวกบอกว่าสมุทัยเหตุเกิดทุกข์คืออะไร เพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลายเพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณเนี่ยก็ไล่ลงไปคือปฏิจจสมุปบาทสายเกิดทั้งหมด ทุกขนิโรธอริยสัจ ความจริงคือ ความดับแห่งทุกข์ ความดับทุกข์คืออะไร ก็คือ ปฏิจจสมุปบาทสายดับนั่นเองเพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชชานั้นนั่นเทียวจึงมีความดับแห่งสังขาร เพราะมีความดับแห่งสังขารจึงมีความดับแห่งวิญญาณไล่ลงไปจนถึงว่าสิ่งนี้ดับสิ่งนี้จึงดับใช่ไหม อืม นี่คือ นิโรธความดับอธิบายโดยนัยยะ แห่งปฏิจจสมุปบาท ซึ่งหลายนี้เรากล่าวว่าทุกขนิโรธอริยสัจเห็นไหม ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจก็คือมรรคแปดประการนั่นเอง นี่ เพราะฉะนั้น การเรียนรู้พระเจ้าถึงบอกว่า ผู้ใด รู้ปฏิจจสมุปบาทผู้นั้นชื่อว่ารู้ธรรมผู้ใดรู้ธรรมผู้นั้นรู้ปฏิจจสมุปบาทใช่ไหม เพราะสิ่งที่พระเจ้าตรัสรู้อริยสัจสี่ปฏิจจสมุปบาทนี่แหละ เอ่อ ผู้ใดรู้ธรรม ผู้ใดเห็นปฏิจจสมุปบาทผู้นั้นเห็นธรรมผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นปฏิจจสมุปบาท แล้วก็ พระสูตร เชื่อมต่อมา ตรัสกับวักกลิวักกลิผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเรา ตถาคตนะ การเห็นพระพุทธเจ้าไม่ใช่ไปเห็นพระพุทธรูปเห็นรูปปั้นเห็นรูปวาดแล้วนั่นคือพระพุทธเจ้า พระเจ้าไม่เคยตรัสอย่างนั้นอืม การจากใครอยากเห็นพระพุทธเจ้านะนี่มาเรียนรู้อริยสัจ มาเรียนรู้ปฏิจจสมุปบาทเนี่ยพระพุทธเจ้าไง ผู้ใดเห็นปฏิจจสมุปบาทผู้นั้นเห็นเราอืม เนี่ยนะ อยากเห็นพระพุทธเจ้ามาเห็นตรงนี้ ไม่ใช่ไปเห็น อยู่ที่บ้านเราก็มองเห็นได้ถ้าเรามาเรียนรู้ปฏิจจสมุปบาทรู้อริยสัจสี่ แล้วเข้าใจธรรมเห็นธรรม ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นตถาคตนะ อืม นะ โอเค อ่าวันนี้ก็เอาเพียงเท่านี้นะ อริยสัจนะ เรียกว่า ข้อความที่ควรทราบก่อนเกี่ยวกับอริยสัจสี่ก็จบ ในบทต่อๆไปก็เป็นการ แสดง อริยสัจสี่จริงแล้วนะ ละเอียดมาก โชคดีนะโยมได้ฟังธรรมลึกซึ้งของพระพุทธเจ้า การเรียนรู้อย่างอื่นน่ะรู้แล้วไม่จบอ่ะ จบกี่ด็อกเตอร์ก็ตามเห็นไหมมันก็ยังโง่อะ จบด็อกเตอร์ยังมาไหว้ พญานาคไหว้ผีไหว้สางไหว้ต้นไม้ใช่ไหม อืม เราจบตัวเนี้ยเรา จบแล้วเรียนจบแล้วจบเลยจบแล้ว นะ เอ่อสิ้นเชิงไม่ต้องมีอะไรต้องเรียนอีก อืม เป็น ปริญญาที่ควรเรียน <laughs> เอาละ นะ โอเควันนี้ก็ ให้ฟังสาธยายฟังธรรมนะเพียงเท่านี้ อืม
เป็นบุญของโยมเจ้าค่ะ ทำให้ห่างจากเดรัจฉานวิชา
เออนั่นแหละ พอละโยมห่างจากเดรัจฉานวิชาได้แสดงว่าโยมเข้าใกล้นิพพาน โยมพบความสุขมากขึ้นโยม เอ่อมันไม่มีอะไรมาขวางกั้นไง พอห่างได้โยมก็ ไม่มีอะไรมากั้นไม่ไม่มีตัวกั้น เพราะไม่มีตัวกั้นเราก็เดินไปถูกทางเดินไปทางตรง แล้วก็ถึงเป้าหมายได้เร็ว คนที่มืดบอดคนที่เดินผิดทางหลงทางไม่ยอมไปตามทางเนี่ยก็ นั่นแหละแล้วแต่กรรมครับเหมือนคนถือแผนที่ผิด มันก็ยังไงก็เดินทางจนเหนื่อยจนตายก็ไม่ถึง อยากจะไปเชียงใหม่แต่ถือ แผนที่ถือเส้นทางไป ยะลาปัตตานีเนี่ยเดินไปคนละทางเลย ตกทะเลตกเขว ก็ไม่ถึงที่หมาย ทีนี้เรา ถือแผนที่ถูก เราก็เดินตรง เห็นแจ่มแจ้งแผนที่ว่าโอ้ถ้าไปตรงนี้จะเจอนี่เสร็จ ตรงนี้ขั้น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 นี้แล้วก็ไป ก็จะถึงจุดหมายนะ ก็คือมาส่งสมสุตตะมาศึกษาเพื่อปริยัติเนี่ย ที่เรากำลังฟังสาธยายแล้วก็ฟังเนี่ยคือกำลังศึกษาที่เรียกว่าปริยัตินั่นเอง พอได้ปริยัติแล้วมันก็ใคร่ครวญไปปฏิบัติตามไป มันก็จะเห็นผล